はい。はい。待ってるの？
屋根海。
海でもいいな。屋根の。วันนี้มาปิกนิกทานบาร์บีคิวกันค่ะ ไก่ริมทะเล อืม บาร์บีคิวค่ะหน้าบาร์บีคิว มีหอยนางรม มีกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็ หอยสังด้วย กุ้งสองตัวเบ้อเร่อ อันนี้ไส้กรอกยักษ์ แล้วก็อ่าหอยเชลล์ แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ปลาหมึกน้อย นี่ย่างแล้วนะคะ โอ้โหปูปูปูชิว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 อืมน้ำลายไหลโยดาริดีมัสวะโอ้โห คนเยอะแยะมากเลยค่ะทุกคนกินกันเยอะแยะมากเลยนะคะโอ้โหเบลอเลย พี่ก็มาเอามะนาวหิวหิวหิวว้า <laughs> だから早めにしたいが下に下ろしてもいいね。な。でも、うん、まだ赤い。まだ赤い。ああ、汁。まだ白いじゃないや。うん。บาร์บีคิวกันค่ะ โอ้โห พ่อใหญ่ ย่างบาร์บีคิว ให้ทานกันโอ้โหหอยนางรม หอยเชลล์ หอยกิกี้ หอยกระเจเล่ หอยสัง ว่ากันไป สารพัดนะคะ มีคนย่างให้กินด้วย โอ้ อืม น้ำลายไหล อืม พนักงานเสิร์ฟผ่าน เฮ้ โอ้ อืม อร่อย อ่าช่วยอ่ะช่วยอ่ามาดาร้อน อืม อืม อร่อยมาก อืม หอยนางรมย่าง อร่อย อืม อ่า อืม อร่อยมากๆ ต่อไป เป็นหอยเชลล์วันนี้จำพวกหอยโดยเฉพาะ อันนี้หอยเชลล์ เดี๋ยวจะมาทานหอยเชลล์กัน
こうやったら。
อาซกะ
うん。
เอาแม่ลวงตะเถน อืม これかこれ
うん。
これああ、ちょっとこれ、シールどこ行った？なくなった。อันนี้หอยเชลล์ ย่างแล้ว เดี๋ยวมาลองชิมกัน เอาตะเกียบไปไหน ยบ อืม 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 อร่อยมาก สุดยอด หอยเชลล์ค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย อุ้ย อืม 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 แซ่บมาก อร่อยวะ อืม ต่อไป เป็นหอยสัง อืม อืม เอา เอา ちょっとちょっと出へんな。どうやって出るの？
これで、こうやって。
これか。これ。おお。あお my god あちょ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 。เอาดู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  โอ้ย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 โอ้ ตายแล้ว โอ้โห ออกมาทั้งยวงเลยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ายน่ากินมาก อืมอร่อยมาก บีบมะนาวก่อน มะนาวมะนาวมะนาว อืม พี่น้องครับ ยิ่งตรงท้องมันนะครับโอ้โหขมขมอำลำแซ่บปันยัง อืม อร่อยมาก อืม ใส่ซอสนิดนึง เขาเป็นกระใส อืม หนึ่งสองสาม อ๋อ อืมร้อน อ่ะช่วย อืม อืม อร่อย ผมแต่อร่อย ตรงขี้มัน อืม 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 จัดไป สามตัวแล้ว หอยทั้งนั้นหอยล้วนๆอืม อืม อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวกินกุ้งต่อ โอเคมาอีกเหรออืม อืม